สวัสดีครับ ผมนายกิติพัฒน์วิทยา ม.6/3 เลขที่ 11 ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปนัดดาจงกลางค่ะ อยู่ม.6/3 เลขที่32ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปุญญนุช คุ้มอารีนะคะ อยู่ม.6/3 เลขที่34ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสศิการรุ่งเรืองค่ะ เลขที่38ชั้นม.3ค่ะ เพื่อนๆทุกคน คือเห็นในไลน์กลุ่มที่เราส่งรูปเสื้อตัวนี้ไปให้ดูปะ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วคือแบบ ดูไม่ได้เลย เป็นทุนในขนาดนี้นะ
คือแบบว่าเราอะหงุดหงิดมากเว้ย คือเราอะไปซื้อเสื้อตัวนี้แบบเดินไปห้างใช่ปะ แล้วแบบว่าใส่เสื้อตัวนี้เดินไปห้างมาเว้ย แล้วมันไม่เกี่ยวกับอะไรไม่รู้อะคือตอนแรกอะมันขาดเป็นรูเล็กๆใช่ปะพอกลับมาบ้านอะแล้วพอเราเอามือจับอะมันก็ขาดแบบ ขาดลงมาเรื่อยๆจนเป็นแบบเนี้ยในฐานะที่แบบเพื่อนๆทุกคนอะเรียนสายวิทย์คณิตมาใช่ปะมันก็ต้องมีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เลยซึ่งเราอยากรู้ว่า มันขาดเพราะอะไรเพราะว่ามันเนื้อผ้ามันติดแบร์แล้วมันก็ดีมากอะเพื่อนๆพอจะรู้ปะ
จากที่เรารู้มานะก็คือเสื้อเนี่ยมันจะทำมาจากเส้นใยถูกปะแต่ว่าเส้นใยเนี่ยมันก็จะแบบแบ่งออกเป็นแต่ละชนิดแต่ละชนิดแต่ถ้าที่เราจำได้ก็คือจะเป็นเส้นใยธรรมชาติเส้นธรรมชาติเนี่ยก็เป็นพอลิเมอร์ที่อยู่ในพืชสัตว์หรือว่าจะเป็นสินแร่ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอะอย่างเช่นแบบเซลลูโลสที่มีอยู่ในส่วนต่างๆของพืชอย่างเช่น ป่านปอลินินฝ้ายนุ่นหรือจะเป็นเส้นใยสับปะรดเส้นใยมะพร้าวส่วนเส้นใยที่เป็นโปรตีนมาจากสัตว์เนี่ยก็จะได้แก่ขนแพะขนแกะหรือว่าจะเป็นเส้นใยไหมซึ่งมันจะมาจากรังที่หุ้มตัวไหมเอาไว้ แต่ว่าอย่างอื่นเราก็ไม่แน่ใจอ่ะกายว่าไง
ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันมีอีกตัวหนึ่งนะก็คือเส้นใยสังเคราะห์เส้นใยสังเคราะห์เนี่ยมันเป็นเส้นใยที่มนุษย์อะสร้างขึ้นมาเองผ่านตัวของเหลวซึ่งเป็นของเหลว อินทรีย์หรืออนินทรีย์ก็ได้เพื่อใช้ในการทดแทนพวกเส้นใยที่มาจากธรรมชาติอะเนาะแบ่งออกมาเป็น3ประเภท3อย่างก็คืออันที่1เส้นใยโพลีเอสเตอร์ อันที่2เส้นใยโพลีเอไมด์อันที่3เส้นใยอะคริลิก อันที่หนึ่งนะเส้นใยโพลีเอสเตอร์เนี่ยแบ่งออกเป็น2ตัวก็คือเทโลรอนกับดาคอนเทโลรอนเนี่ยเขาจะนิยมนำมาทำเป็นพวกหมอนหรือเครื่องนุ่มห่มต่างๆเพราะว่ามันจะมีคุณสมบัติที่อ่อนนุ่มสบายแล้วก็มีความแบบ ไม่ทำอันตรายต่อผิวด้วยส่วนดาคอนใช่ปะดาคอนอ่ะเขาจะนำมาทำเป็นพวกเชือกหรือแผ่นฟิล์มเนาะเพราะว่ามันจะมีความแข็งมากกว่าเทโลรอน อันที่สองเนี่ยก็คือเส้นใยโพลีเอไมด์เส้นใยโพลีเอไมด์เนี่ยก็จะ ยกตัวอย่างก็เช่นไนลอน ไนลอนเนี่ยเขาจะนิยมนำมาทำเป็น พวกถุงน่องถุงเท้าขนแปรงสัตว์ต่างๆเนาะเพราะว่ามันจะมีคุณสมบัติก็คือทนความร้อนได้ดีแล้วก็มีความแข็งมากขึ้นนะส่วนอันที่สามก็คือเส้นใยอะคริลิก เส้นใยอะคริลิกก็เช่นอ เพราะว่า มันจะมีความแบบแข็งมากกว่า เส้นใยชนิดอื่นๆนะเขาจะนิยมนำมาทำเป็นพวกผ้าม่านผ้านวม แล้วก็แบบพวกร่มชายหาดอะไรประมาณนี้ แล้วคุณไมค์ล่ะคุณไมค์คิดว่าไงเหรอครับ
ที่ไม่หามา มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่หาในเน็ตนะก็จะเป็นตัวเส้นใยกึ่งสังเคราะห์ในนี้มันจะมีอยู่สามตัว ตัวเส้นใยกึ่งสังเคราะห์อ่ะก็จะเป็นเส้นใยที่ผสมระหว่างเส้นใยธรรมชาติกับเส้นใยสังเคราะห์หรือว่าจะเอาเส้นใยธรรมชาติอะมาดัดแปลงด้วยวิธีการทางเคมี เช่นแบบเอาเซลลูโลสจากพืชมาทำปฏิกิริยากับสารเคมีบางชนิด และไอ้ตัวเส้นใยกึ่งสังเคราะห์อ่ะคือเอามาทำนำมาใช้ประโยชน์ได้อะมากกว่าเส้นใยธรรมชาติเยอะเลย ตัวอย่างเช่นแบบตัววิสคอสเลยองอย่างเงี้ยแบมเบิร์กเลยองไอตัววิสคอสเลยองอ่ะก็คือเป็นเส้นใยที่ได้จากการที่เอาเซลลูโลสอะมาทำปฏิกิริยากับคาร์บอนไดซัลไฟด์แล้วก็เอามาอัดผ่านรูเล็กๆเป็นเส้นลงไปในสารละลายเบสอ่อน ของเส้นใยกึ่งสังเคราะห์ก็มีประมาณนี้ ตองอยากรู้อะไรอีกปะ
เราก็เท่าที่พูดมามันก็พอเข้าใจใช่ปะแต่เราก็อยากรู้ว่ามันมีข้อดีข้อเสียของมันมันแบบมันมีอะไรบ้างอะ
เส้นในธรรมชาติเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียของมันนะข้อดีของมันเนี่ยก็คือมีน้ำหนักที่เบาใส่สบายแล้วก็เป็นฉนวนนำความร้อนที่ดีแล้วก็ปลอดภัยจากสารเคมีแล้วมันก็จะมีความแบบสวยงามที่เฉพาะตัวของมันด้วยส่วนข้อเสียของมันเนี่ยก็มีก็คือคุณภาพของมันเนี่ยแบบไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่นะแบบมันจะพังง่ายอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่ทนความร้อนแล้วก็ดูดความชื้น แล้วมันก็ไม่ทนต่อสารเคมีด้วย แล้วก็มันจะแบบผลิตได้ครั้งที่ละแบบน้อยๆ เพราะว่ามันมาจากธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีปัญหาเรื่องเชื้อราแล้วก็ จุลินทรีย์ได้อืมแล้วเส้นใยสังเคราะห์เป็นยังไงบ้างอะกาย
เส้นใยสังเคราะห์ใช่ไหมเส้นใยสังเคราะห์เนี่ยข้อดีของมันอ่ะก็คือเราอ่ะสามารถผลิตได้จำนวนมากๆใช้เวลาสั้นๆนะแล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายทนต่อการซักล้างอะไรประมาณนี้ส่วนข้อเสียของมันเนี่ยข้อเสียของมันก็คือสวมใส่แล้วจะระบายความร้อนได้ยากระบายอากาศได้น้อยแล้วก็แบบสวมใส่แล้วมันจะร้อนเว้ยประมาณนี้
ส่วนของเส้นใยกึ่งสังเคราะห์นะคิดว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียกันหมดนั่นแหละแต่ว่าอันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับการผลิตด้วยแหละว่ามัน ยังไงแต่ว่าอันเนี้ยขอพูดโดยรวมๆไปก่อนละกันก็คือตัวเส้นใยกึ่งสังเคราะห์อะ มันดูดซึมน้ำได้ดีแต่ว่า ไม่ค่อยมีความเหนียวเท่าไหร่มันจะเสียรูปทรงเวลาที่มันโดนน้ำอ่ะแล้วก็ไม่ทนกรดเข้มข้น ยกตัวอย่างแบบผ้า CTC อย่างเงี้ยมันจะเป็นผ้าที่มีส่วนผสมของใยฝ้าย 70% แล้วก็ใยโพลีเอสเตอร์อะ 30%คุณสมบัติของมันน่ะก็คือ ไม่หดตัวแล้วก็ทนทานกว่าผ้าฝ้ายเอาไปใช้ประโยชน์ก็คือใช้ตัดเย็บผ้าแทนผ้าฝ้ายมีความเพราะว่ามันมีความทนทานกว่าประมาณนี้ของตัวนี้
อ๋อแล้วคือเราอะอยากรู้เพิ่มอีกว่าไอ้แบบเสื้อเราอะใช่ปะมันทำมาจากเส้นใยอะไรอะเพื่อนๆพอรู้อีกบ้างไหม
อืมเราว่านะมันน่าจะทำมาจากเส้นธรรมชาตินะตองเพราะว่าเสื้อของเธอเนี่ยแบบ มันขาดง่ายมากก็อย่างที่เรารู้กันว่าเส้นใยธรรมชาติอะมันไม่แข็งแรง แบบเสื้อของเธออะไปโดนอะไรมาเกี่ยวแบบ ไปโดนอะไรเกี่ยวมาเธอยังไม่รู้เลยอะอืมแสดงว่ามันน่าจะทำมาจากเส้นใยธรรมชาติแหละแล้วกายคิดว่าไงอะ
เราคิดว่าก็มีความเป็นไปได้ที่มันจะเป็นเส้นใยธรรมชาตินะ แต่มันก็มีความเป็นเส้นใยสังเคราะห์ด้วยเหมือนกันนะแต่เราคิดว่า มันไม่น่าจะใช่เส้นใยสังเคราะห์แน่ๆเพราะว่าเส้นใยสังเคราะห์เนี่ย เวลาสวมใส่แล้วอ่ะมันจะต้องระบายอากาศได้แย่เนาะมันสวมใส่แล้วมันต้องร้อนอ่ะแต่ดูจากเสื้อที่ตองส่งมาแล้วคือ เราคิดว่าไม่น่าจะใช่เส้นใยสังเคราะห์น่าจะเป็นเส้นใยจากธรรมชาติมั้งนะแล้วคุณไมค์ล่ะคุณไมค์คิดว่าไง
คิดว่าก็คงไม่ใช่เส้นใยกึ่งสังเคราะห์เหมือนกันเพราะว่าตัวเนี้ยก็อย่างที่บอกอ่ะมัน คือมันต้องโดนกรดที่มันเข้มข้นมากแล้วก็ มันจะเสียรูปร่างเวลามันโดนน้ำอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยก็คือเป็นรูแบบว่า แบบนั้นเนาะก็คิดว่า มันบอบบางอ่ะเสื้อน่าจะเป็นเส้นใยธรรมชาติ
เท่าที่เราฟังแบบเพื่อนๆพูดมาทั้งข้อดีข้อเสียแล้วก็แบบเส้นใยใช่ปะ เราว่าเราก็พอเข้าใจแหละแต่เราคิดว่าเราอะไปซื้อเสื้อตัวใหม่ง่ายกว่า ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่ให้ความรู้เราเออแต่ว่าเราว่าเราไปซื้อเสื้อตัวใหม่ง่ายกว่า อืม
ที่เราพูดไปคืออะไร
นั่นสิแบบอธิบายตั้งยาวเลยอ่ะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้ my god.